Acrylic color นะ แต่อะคริลิกเนี่ยมันใช้ได้นะผสมกับสีน้ำได้
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันผสมน้ำเหมือนกัน นะผมก็เลย
โปสเตอร์
ลองให้พวกเราทดลองใช้ดู
ถอนแสง
อะค่ะอาจารย์ถ้าเกิดเป็นสีกวอตอย่างนี้เอามาผสมกับสีไหน
ได้
ได้เหมือนกัน
เปิดไม่ได้
สีกวอตมันทึบกว่าพาสเทลแบบ
วอชมันทึบกว่าแต่มันก็ดูไม่ออกนะพี่เดี๋ยวนี้มันสีมัน อันนี้ใกล้เคียงกันมาก
อาจารย์นั่นสีอะไรครับเนี่ย
นะครับ
สีโปสเตอร์เหรอ
เสียอะคริลิก
อะคริลิก
อะคริลิก
อืม
โอ้
จริงๆอยากได้โปสเตอร์เขาไม่มีก็เลยเอาอะคริลิกมานะคราวนี้ถ้าเราไม่แน่ใจว่าอะไรเงี้ยเราไปยืมจานที่นี่นะเพราะว่
อุ้ยสีชมพูจริง
าที่นี่เนี่ยเวลามันแห้งนะฮะสีอะคริลิกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ
มันแข็ง
ๆอื
มันจะแข็ง
มันแห้งไวเนาะ
มันจะเป็น
เกาะมันเกาะ
ลักษณะเป็นผงๆเนี่ย
ผงเออเป็นผงผงมันข้อเสีย
นะ
อ๋อเหรอในขวดเนี่ยนะเหมือนสีโปสเตอร์
ตอนนี้ผมจะใช้เนี่ยจะใช้ในลักษณะที่แบบว่าเอามาผสม
อ่าน
อืม
นะครับเอามาผสมเราก็ ขยับไอ้จานสีเนี่ย
จาน จำแมว
โอ้ สวยจริง
แล้วก็ ใช้อันไหนดี ใช้พู่กันแบนก็น่าจะได้นะ
ขออนุญาตนะคะแป๊บนึง ขออนุญาตนะคะ พู่กันจะไม่เสียเหรอคะ
อะไรนะ
พู่กันจะไม่เสีย
ไม่เสียเราต้องล้างดีๆนะ
แบนกันแบน
<laughs> ไม่ใช่ว่า
ล้างทันที
เราผสมแล้วเราไปวางทิ้งไว้มันก็เสียนะ อ่ะอย่างสมมติว่าสีแดงอย่างเงี้ยฮะเราเอาสีน้ำนะครับมา
อ๋อนั่นดูสิ
นะครับแล้วเราอาจจะผสมสีอื่นเช่น
ชมพู
สีชมพูอย่างเงี้ยเข้าไป
อ๋อ
โอ้โห
หวายหวาย
เออ
นะผสมเข้าไปนะฮะมันจะมีความ
เปิดเสื้อ
ฟลูออเรสเซนต์อยู่ในตัวมัน
อืม
แต่ว่าโดยมากก็จะเป็นสีแดงนะจ๊ะนะฮะนะ เนี่ยสมมติว่าจะ ระบายส่วนที่เป็น ไอ้ผู้แดงๆตรงนี้
อืม
เราก็เหมือนเดิมนะเราอาจจะระบายน้ำไปก่อน
เสื้อ
เพื่อที่ว่าเวลาที่เราปาดตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ย
อืมสื่อ
โอ้
สีมันจะได้ฟูๆสวยๆ
คือสี ST
นะ
ล้างล้างอย่างนี้
น่าจะ bright red แต่สีโปสเตอร์ชมพู
สี
น่าสว่าง
อันนี้เป็นไพโรเลสนะฮะ
โปสเตอร์
ไพโรเล
ST
สีอะคริลิก
ขวดน้ำ
ค่ะ
นะคือถ้าเราระบายขณะที่มันมีน้ำไอ้ความฟุ้งของมันมันจะทำให้ดูมันเป็นผู้มากขึ้น
อืม
เดี๋ยวเช็คที
แล้วเราไปตรงนี้
ทางซ้าย
ทำให้ดูข้าง แล้วระบายให้มันออกมาข้างนอก ระบายน้ำ นะสีฟุ้งสวยดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีเหลือง เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้น้ำนี้ระบายไว้ แล้วผมก็จะใช้เหลืองสีน้ำ รองพื้นไว้หน่อย แล้วก็เอาสะท้อนแสงผสมเข้าไป
อันนี้จะเอาเหลืองอะไรล่ะคะ Yellow yellow
เหลืองอืด
อาจารย์เอาสีสะท้อนแสงสองสีสะท้อนแสงให้
อืมได้สี
อันนี้จะเป็นประมาณ cadmium yellow อะไรพวกนี้นะ
ค่ะ นะอืม
โดยประมาณเพราะผมเปลี่ยนเหลืองบ่อยนะ
เหมือนกัน
อืม
มันจะมีความเรืองๆกว่าสีปกตินะ
อืม
จากนั้นก็จะเป็นทั้งส่วนอื่นๆซึ่งโดยมากก็จะเป็นสีแดงนั่นแหละ
อืม
นี้เราอาจจะ เอาสีส้มนี้ผสมเข้าไปนิดนึง
อืม
นะมันก็จะเพิ่มความน่ารักให้รูปเรามากขึ้นนะครับ
อืม
นะจริงๆเทคนิคอันนี้ได้มาจากไอ้ยูโกะนะครับ ยูโกะนากาจิมะก็คือ
ไหน
นากายามะใช่ไหม
นากายาม่า
นากายาม่า
คือศิลปินที่มาร่วมงานตอน
สีแกจะเต็มตัว
ปีใหม่นะ ผมเห็นเขาใช้สีฟลูออเรสเซนต์แต่ว่าของเขาเนี่ยมันเป็นสีน้ำนะ
สีน้ำ
แต่ไม่มีปัญหาหรอกเราจะใช้สีน้ำหรือสีนี้มัน คือสื่อหรือว่ามีเดียมที่มันใช้มันเหมือนกันคือน้ำดังนั้นเวลาที่เราใช้สีเนี่ยนะฮะถ้ามันเป็นน้ำด้วยกันไปกันได้นะ อื่นๆ ก็จะมีตรงขอบหมวกนะครับอย่างเงี้ยผมก็จะระบาย เกินๆไว้นิดหน่อย คือถ้าเราระบายแล้วเป็นแบบนี้มันจะดูแข็ง
อืม
นะมันจะดูไม่ค่อยสวยแต่ว่าถ้าเราเอาน้ำลงก่อนแล้วเติมเนี่ย
อืม
เราเติมนี่เราเติมพยายามเติมให้มัน อยู่ในเส้นล่างนะครับ
อืม
ไอ้ความที่มีน้ำมันจะช่วยทำให้ภาพเราดูไม่แข็ง
อืม
นะนี่คือลักษณะแบบสีน้ำนะฮะ สัปดาห์ก่อน มีคนมาเรียนนะฮะเขายังไม่รู้จักสีน้ำเลยนะ คือเขาวิ่งไปซื้อสีโปสเตอร์สีอะคริลิกมา เราก็ตกใจ เพราะจริงๆเรามีสีให้ตอนนั้นนะ แต่ว่า ถ้าคนไม่รู้จักก็คือเหมือนกับแบบว่าเขาก็คิดว่าไอ้สีมันก็เหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ สีอะคริลิกกับสีน้ำ แปลว่าอะไรฮะแปลว่าไอ้ความงามแบบสีน้ำมันมีลักษณะเฉพาะของมัน นะดังนั้นนะอาจารย์เนี่ยจะพยายามที่จะบอกให้เราเนี่ยรู้สึกดีกับ ร่องรอยคราบหรือว่าการฟูการฟุ้งกระจาย นะครับนะเพื่อที่เราจะได้เข้าไปสู่ หรือเข้าไปในหัวใจของความงามของสีน้ำ ให้ได้นะฮะให้มากขึ้น นี่นะฮะตรง แม้แต่แถบเนี้ยผมก็จะระบายน้ำบางๆไว้นิดหนึ่ง ผมก็งงเหมือนกันนะ
ลาย
เดาเอาก็แล้วกัน
เออไม่ต้องทำตาม
ไม่ต้องเป๊ะๆ แต่ว่าการใช้พู่กันแบนนะมันข้อดีคือเวลาเราเขียนอะไรที่เป็นทรงเหลี่ยมเนี่ย
เป๊ะเลย
มันจะง่ายนะครับ มันจะง่ายกว่าแบบอื่น
น่ารักมากเลย
ในขณะที่เรา ผสมสีแดงเยอะๆเราจงมองหาจุดที่เป็นสีแดงนะฮะเพื่อที่จะแบบว่าเราจะได้ทำงานทีเดียวนะ ต้องมานั่งผสมสีใหม่ตรงไหนที่มันเป็นสีแดง นะเราก็เติมไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมพอมันไม่มีน้ำนะมันจะดูคมๆแข็งๆที่ผมก็ต้องเอาน้ำเข้าไปแตะๆไปจ่อๆมันบ้างผมไม่ชอบให้มันดูคมๆ ผู้ช่วยผมไปไหนเนี่ย เปลี่ยนน้ำให้หน่อยดิ
ช่วย เอานี้ไปเปลี่ยนให้เลย